ชุดหนึ่งก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยที่พวกท่านนั่งมากันวันนี้ และอีกชุดก็คือหัวหินสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ก็จะมีเวลาเพื่อเล่นน้ำทะเล สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะ สี่ห้าชั่วโมงนี่ก็เล่นตัวเขียวแล้ว ไม่ต้องขับรถไปเมื่อยด้วย ราคาตั๋วก็เท่ากันฮะ ตู้พัดลมแบบนี้ก็คนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นตู้ปรับอากาศก็คนละสองร้อยสี่สิบนะฮะแล้วแต่จะเลือกนั่ง อยากจะนั่งตู้แอร์เย็นๆหรืออยากนั่งพัดลมก็เลือกเอา เราก็จะมีเดินทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์นะครับ สงกรานต์กับปีใหม่เท่านั้นที่เราจะไม่มีนะครับ ส่วนเดือนนี้ฮะเดือนพฤศจิกาธันวาคมกราสามเดือนนี้นะฮะ เราก็จะเปิดเขื่อนป่าสักรถไฟลอยน้ำนะฮะใครยังไม่เคยไปนั่งรถไฟลอยน้ำว่าเป็นยังไง ก็ลองจองตั๋วไปนั่งดูนะฮะเราจะเปิดแค่สามเดือนเท่านั้นคือพฤศจิกาธันวามกรา และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราก็จะไปจอดให้ท่านได้เดินเที่ยวชมกันที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะเราจะมีเวลาทุกท่านได้เดินเที่ยวชมสะพานตั้ง ยี่สิบห้านาที นะมีเวลายี่สิบห้านาทีที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว เวลาที่พวกท่านเดินบนสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะก็โปรดระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับทรัพย์สินของมีค่า เพราะบนสะพานมันจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากแล้วมันก็จะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมากับนักท่องเที่ยวตรงนี้นะครับเคยมีคนโดนกรีดกระเป๋าสตางค์และล้วงกระเป๋าสตางค์มาแล้วเพราะฉะนั้นก็โปรดระมัดระวังด้วย ไม่แต่แต่มัวยืนถ่ายรูปกันอย่างเดียวนะครับมองดูด้วยนะครับไอ้ที่มันยืนข้างๆมันใช่พรรคพวกเราหรือเปล่า
อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำแคว อ่าเดี๋ยวลองไปเดินเล่น
คลิปนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเอ่อทริปเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะทุกคนก็ราคาเจ้าหน้าที่ก็อธิบายไปข้างต้นแล้ว สามารถซื้อตั๋วกันได้ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงหรือไม่ก็ในแอป D-Ticket นั่นเองนะ
เอ้า ไอ้ สิบโมงแล้วพี่ให้เวลายี่สิบนาที สะพานแควใหญ่ ข้างหน้าเรานี่ไง สะพานแควใหญ่ นี่ เฮ้ย นู่นเขาไปถ่ายรูปกันเต็มเลยเห็นไหมนั่นน่ะ นี่เขามีของขายมีรางรถไฟด้วย <laughs> แล้วต้องไปถ่ายรูปตรงนู้นมีเวลายี่สิบนาทีนะทุกคน คนไปกันเต็มเลยอ่ะ
สิบโมงยี่สิบเหรอ
ใช่ ไอ้ อุ้ย เอ้ย เลิศ แม่น้ำแควครับ ว้าว ว้าว ไซอิ๋วจริงด้วย จะถ่ายรูปยังไงเนี่ยคนเยอะมากเลย
เพียบเลย ต้องไปกลางๆแล้วมั้ง
ไอ้ ลูกระเบิดนี่ไงลูกระเบิด ดูสะพาน นี่ป้ายเตือน ระวังอันตราย อุ้ยน็อตกระเพื่อม
เออ มึงต้องเดินหน้ากูสิ เอามาเนี่ย
ไอ้ วิดีโอก็จะถ่ายรูปก็จะถ่าย คนเยอะมากเลย <laughs> มุมนี้สวยจัง นี่เห็นแม่น้ำด้วยตรงนี้ ทางนี้นิดนึง ดูแม่น้ำแคว เดี๋ยวรถไฟเราก็ต้องผ่านทางนี้เนาะ ต้องผ่านน้ำว้าว อุ้ยสาหร่ายเต็มเลยอ่ะ นี่ มีแม่น้ำมีภูเขาด้วย คนเยอะมาก
เพียบเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ๊ยร้านอาหารอยู่บนเป็นแพเป็นโป๊ะ ว้าว
เจอไปอีกเปล่าสวยกว่า
ไปทางนู้นเหรอ ยังพอมีเวลา <laughs> อุ้ยคนเยอะมาก อืม
เออสะพานโค้งนี้ก็สวย
เนาะ เราไม่ถ่ายแล้วพอแล้ว <laughs> รูปเยอะแล้ว
เดินไปอีกเปล่า เดินไปอีกมันก็คนเยอะนะ
เดี๋ยวเราก็ต้องผ่านทางนี้ตอนขับรถไฟ
อ่า
วิวจากด้านล่าง อืม เสื้อสะพานข้ามแม่น้ำแควเสื้อสกายวอล์กน่ารัก <laughs> เออนี่เป็นรูปสะพานรูปอะไร
น้องเยอะนะ
ไปกลับขึ้นรถเลยไม่กี่นาที
เอาไกลๆก็ได้ไงจะเอาคนเดียวเปล่า ฮะ เอาคนเดียวเปล่า
เออเขาบายบาย <laughs> เออ
ข้างหน้านะครับเข้าไปถ่ายรูปได้เลยนะครับ
อ๋อเข้าไปถ่ายข้างหน้าก็ได้
เฮ้ย ไอ้เกียร์หลุดมาได้ไงนั่นน่ะ
เข้าไปถ่ายข้างหน้าได้
เข้าไปดิ
นี่เราเราไม่ไปถ่ายข้างให้เกียร์เขาอ่ะ
เต็มแล้วน่ะ เออ เขาจะขับผ่านไปช้าๆ
ไปถ่ายข้างเขามาแล้วก็ไปหาข้างเขามาเลย เดี๋ยวเลยแล้วจะบอก มองฝั่งด้านนี้จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมเนื้อทรายปางประทานพรนะฮะคนเหล่านี้จะเลื่อมใสและศรัทธา ขอพรจากเจ้าแม่ท่านได้นะครับ
ว้าว ฝั่งนู้นมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ ไปดูเจ้าแม่กวนอิม ไม่ ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็น
นี่อะไรเอ่ยตลาดค่ายเฉลยศึกโอ้ ชื่อเท่จังเหมือนเป็นตลาดกลางคืนโอ้ต้นไม้ใหญ่มากแสดงว่าเก่าแก่เนี่ย โอ้ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม สุดยอด อ้าว อันนี้รถไฟขึ้นเขาแล้ว ยื่นออกไปดิ รถไฟกำลังขึ้นเขา นู่นฝั่งนู้นเป็นเหว ฝั่งนี้จะเป็นรถไฟกับแม่น้ำ เออ นี่ไง ว้าว ว่าเห็นต้นไม้ ขึ้นเขาจริงอะ หันมาทางนี้ก็ได้นะ เราก็ไม่กล้ายื่นออกมาข้างนอก <laughs> โอ้ยสวย สูง โอ้ย เห็นแต่ต้นไม้หรอ